เจ้าหน้าที่ยังคงระดมกันในการฉีด ควบคุมเปลวไฟที่ยังคงลุกลามอยู่ด้านในอาคารครับท่านผู้ชม ซึ่งเป็นโรงงานในการผลิตเครื่องครัว แล้วก็มีองค์ประกอบเป็น พลาสติกจำนวนมาก มีสารเคมี ที่ติดไฟอยู่ด้านในอาคาร เจ้าหน้าที่มีคำสั่งให้ถอยครับ ถอยก่อนครับท่านผู้ชม
บอกหารถมาเปลี่ยนรถแล้วครับ อยู่ไม่ได้แล้ว ไม่ได้เลยบอก
ถ้าหยุดฉีดเปลวเพลิงก็จะกลับมาครับท่านผู้ชม ตอนนี้ จากที่เจ้าหน้าที่บางตำแหน่งเนี่ยถอนออกไป ก็ทำให้เปลวเพลิงเนี่ยย้อนกลับมา ข้างใต้ดินนี้ก็เป็นถนนด้วย
เนี่ย
อ๋อ
วิ่ง ทางเข้าทางออกเข้าจากข้างหน้ามาออกข้างหลังเนี่ย ที่มองเห็นอยู่นะ
แล้วตอน คือชั้นใต้ดินตรงนี้เนี่ยมันก็มีเชื้อเพลิงอยู่เยอะใช่ไหม
ที่เข้าไปตอนแรกมันที่เข้าไปมันเป็นถาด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 มันไม่มีเชลฟ์นะ ไม่มีเชลฟ์ไม่มีชั้นแบบวางไม่มีมันมีแต่วางแบบกองอยู่
ไม่มีเชื้อ ส่วนใหญ่เป็นอะไรครับเฟอร์นิเจอร์
มืดๆนะผมเข้าไปตอนแรกผมก็มองดูแล้วมันเป็นเชื้อเพลิง
ก็เป็นพวกพลาสติกเป็นพวกหนัง
ก็ถาม เจ้าถิ่นเจ้านี่ใครรู้
เป็นเชื้อเพลิง
เจ้าถิ่น เชื้อเพลิงอย่างดีลุกติดง่ายปึ๊บ
ครับ ตอนนี้เราใช้วิธีไหนในการควบคุมครับ
ก็เลี้ยงลดความร้อน
เลี้ยงเอาไว้
เลี้ยงลดความร้อน
ไม่ให้ลุกลาม
ยังไม่สามารถล่วงหาต้นเพลิงได้
คุณผู้ชมจะเห็นว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ถ้าหากว่ามีการถอนออกมา เปลวเพลิงก็จะ หวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็จะต้องจำเป็นจะต้อง เลี้ยงเอาไว้ มีเสียงลั่นของโครงสร้าง เริ่มเห็น การแอ่นของโครงสร้าง ได้ยินเสียงแตกร้าว ของผนัง